สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณมาอยู่กับผม mark vader gamer นะครับผม โอเค แล้วเราก็กลับมาอยู่กันในเกม เอเลี่ยน โคโลเนียล มารีน ใน part ที่ เอ่อ part ที่สี่ หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคมาเรามาอัปเกรดกันก่อนเลยครับผม โอ้มีให้อัปเกรด shotgun shotgun สองก็อัปเกรดได้แฮะ อันนี้ปืนอะไรอ่ะ เรามีปืนนี้ด้วยเหรอ Assault Rifle เราอันนี้ก่อนละกัน อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ย เปลี่ยนเป็น shotgun ได้แฮะ อันนี้ก็คือยิงลูกระเบิดครับผม ส่วนอันนี้เปลี่ยนเป็น shotgun ส่วนมากแล้วเราคงไม่ได้ใช้ลูกระเบิดแฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้แค่เปลี่ยนสีเอง เปลี่ยนสีก็ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเลย อันนี้ยังอัปเกรดไม่ได้แฮะ Capacity เอาเป็น shotgun ก่อนละกัน เราเปลี่ยนเป็น shotgun ดีกว่าครับผม ใส่ไป แล้วก็เรามีปืนนี้ด้วยเหรอ อันนี้ทำอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นปืนไฟเหรอ นี่ไง flamethrower เป็นปืนไฟครับผม เฮ้อเฮ้อเฮ้อเรามีปืนนี้ด้วยเหรอ โอ้ มีให้เปลี่ยนสีปืนด้วยแฮะ อัน ยังไม่อัปเกรดดีกว่า มันยังไม่มีอะไรให้อัปเกรดเลยอ่ะ เราต้องอยากได้ปืนใหม่ก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยไปอัปเกรด โอเค อัปเกรดชิ้นนี้กันก่อนนะครับผม ไป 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 ไปมาเข้าภารกิจของเรากันต่อเลย โอเนียบอกว่ารายงานด้วย
Status?
Status เบลล่าอ๋อตอบแล้วเบลล่า โอเนียล โอเค
Copy that.
รายงานด้วย วินเทอร์
Winter?
I'm here.
โอเค
Getting a sit rep.
เราอยู่ที่นี่
Sulaco Actual, this is Winter. Come in, over.
โอเคครับผมตอบ ด้วย
Sulaco Actual, do you read me, goddammit?
โซโลโค ได้ยินแล้วตอบด้วย
Winter, this is Sulaco Actual.
นี่โซโลโค ได้ยิน แล้ว
Glad to hear you upright.
Sir, we're at the bridge.
ตันพุทธได้ยินแล้ว
Just got here too late.
โอเคครับผม เรามาที่
Son, don't bother dwelling on it.
แต่ว่าเราสายไป
It's over. We're now evacuating the Sulaco as well. Raider six five will wait for you, but goddammit, son, don't make us wait for you. Actual out.
โอเคครับผม เหมือน ทีมไรเดอร์จะรอเราอยู่
How far from the dropship are we?
นะ
Want that in meters or the
มันไกลขนาดไหนเนี่ย ถึงทางที่จะไป dropship
Trying to kill us.
คุณคิดว่าคุณถามระยะทางหรือว่า เอ้ย เธอคิดว่าเธอถามระยะทางหรือเธอถามจำนวน เออ ข้าศึกเรา ก็ไม่รู้เหมือนกัน
Oh, how is the ship still in one piece?
โอ้โห ทำไมยานมันยังอยู่ติดกันน่ะ ก็จะไปรู้ไหมล่ะ ก็มันพังขนาดนี้แล้วน่ะ
Uh, let's go a different way!
โอเค เราต้องไปทางอื่นแล้วล่ะเพื่อน โอ้ คิดว่า ลดเลือดเลย
Two one, this is Raider six five. It's getting hairy as shit down here.
โอเค นี่ ไงผู้หมวดลีดบอกว่านี่คือทีม
You close? Over.
หกห้านะ
Define close, six five.
Two one, defining close is kicking your ass in person.
เรา ต้องปิดทางนะผมเพื่อไม่ ให้พวก
The P M Cs are trying to take our dropship to escape.
ทหารรับจ้าง พี เอ็ม ซีมันออกไปได้นะ
Get back here.
โอเค เราต้องออกไปจากที่นี่ด้วย เราจะถึงคุณนายอีกยี่สิบไมล์
Be advised, shit's all exploding and shit! And we'll be there as fast as we can!
โอ้โห ตอนนี้สภ- สภาพทางดูย่ำแย่มาก โอเค เราต้องไปหาทีมไรเดอร์หกห้านะครับผม ภารกิจเราตอนนี้ กด E เพื่อปิด โอเคไป เอ้ย ทำไมตัวเราลอย What เอ้ย เราไปไหนไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องยิงเหรอ ยิง ปึ๊บ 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 อ่า โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ห้องนี้มันเป็นสีเขียวนี่ แสดงว่าห้องนี้ก็ต้องเข้าได้สิ หรือเปล่าไม่รู้ ช่างมันเถอะ เราไม่เสียเวลาแล้วครับผม ตอนนี้เราต้องออกจากยานให้เร็วที่สุดนะ เพราะจาก part ที่แล้วยานระเบิดตู้ม เกิดเป็นโกโก้คันนี่ไง
We used to live there.
เราเคยอยู่ที่นั่น
How in the hell did we not know they were on the ship?
Because they didn't want us to know, kid.
โอเค ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
We stumbled on something we shouldn't have.
แต่ ตอนนี้ เราก็ไม่ควรมาเจออะไรกับที่นี่นะ รู้สึกว่าที่นี่เราเจอเอเลี่ยนนะครับผม เบลล่าได้บอกไว้ว่า แสดงว่าเบลล่าก็ต้องเจอเหรอ เนี่ยนี่ไงเราเปลี่ยนเป็น shotgun แล้ว มาเถอะ อุ๊ย โอ้โห โอ้โห สัญญาณไม่ ไม่ ไม่น่าพึงประสงค์ อุ๊ย เจอปืน นี่ได้อะไรเนี่ย อุ๊ย เราได้ปืนใหม่ครับคุณผู้ชม เฮ้ย เราได้ flamethrower แฮะ มาแต่เราไม่ใช้ เราใช้นี้แหละ อุ๊ย โอ้โห โอ้โห มาเอาเลยเหรอ กระโดดยิง นี่แน่วิชากระโดดยิง อุ๊ย โอ้โห มาเพียบ โอเค เก็บเกาะก่อน เกาะเป็นอะไรที่จำเป็นที่สุดต่อเรามาก โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว นี่แน่ โอ้โห ไม่ตายเว้ย โอเค อยู่ อยู่หลังเพื่อนไว้ เพื่อนยังไงก็ไม่ตาย มันเป็น เอ ไอ แต่เราอะตาย ไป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  เก็บ เก็บให้หมดเพื่อน ใจเย็นๆ ตรงนี้ไปไม่ได้ โอเค ห้องนี้ สีเขียว ปึ๊บ เปิด เล็ง ไม่โล่งแฮะ ไม่โล่ง โอเค เบลล่าสวย นี่แน่ ยิงไป ยิงไป ไปยังไงเพื่อน โอเค ไปห้องนี้ โอ้โห บาน บานตะไทย โอเค แหลงหอก อ้อมหลังไหมไม่อ้อมหลังนะ บึ้ม โอ้โห ยิงสุดจัดประหลัดบอก ขอให้บอกเลยเรื่องทำลายล้าง อุ้ย อยู่นี่ เอ้า เอ้ย บั๊ก
Shit, what was that?
เออ ใช่ what's that มันเกิดอะไรขึ้น
We got way you here!
ไปทางไหน อุ้ย มันจะเข้ามา มัน มันเชื่อมแล้ว ไม่แน่ เชื่อมเหรอฮะ เชื่อมเหรอ อุ้ย โอ้โห เกาะไปหมดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย มันเดินมาอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย เจ้าคิดว่าเจ้าจะเดินมาอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้หนู เดินมาหากระสุนปืนน่ะนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอเค เบลล่าจัดไป เก็บเกาะก่อน อันนี้ โอเค ไม่ใช่พวกเรา นี่ เกาะเราหมดแล้วครับผม เกาะแตก เกาะแตก ไปเก็บ เก็บ เก็บ โอเค มีเกาะนิดหน่อยก็ยังดี ดีกว่าไม่มี อุ๊ย โอ้โห เอ้ย เบลล่า โอเนียล ไปไหน
The elevator?
Bishop, this is Winter.
บิชอป
Do you have a read on the structural integrity of the elevators?
ตรวจ สถานะลิฟต์ให้หน่อย
Affirmative, Winter.
โอเคผม ลิฟต์ยังมี พลังงานแต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะเสียหายขนาด
They have power, but the damage is unknown.
ไหน
Would not advise. Over.
Trust me.
โอเค เชื่อใจ ผม ไม่รู้แหละ เบลล่าบอกว่าเจ้าลิฟต์ที่แสนสวยงามนะเจ้าอย่าพังเลย
See? No. Oh, shit!
โอ้ no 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 โอเค โอ้โห ดีที่ลิฟต์ไม่พัง ถ้าลิฟต์พังนี่จบเลย จบเฮ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เกาะ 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 โอเค มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มี ไปได้ ไปได้ ทางนี้ เล็ง มีไหม ไม่มี ขวาเคลียร์ ซ้ายเคลียร์ ไปได้
I'm tracking hostiles.
อุ๊ย
Multiple signals,
ข้างนอกรู้สึกว่าเหมือนจะได้เสียงปืนแฮะ
all around and closing.
ตรงไหนวะ ตรงนี้ โอเค มีทางเชื่อมก็เชื่อมไป โอ้ เชื่อมนานเหมือนกัน เปิด นี่ นี่ มาดิ มันยิงอะไรกันวะเนี่ย มันยิงกันเองเหรอ ไม่น่าจะใช่ อุ๊ย นั่นไง มันไม่ได้ยิงกันเองแล้วแหละ เราเจอเพื่อนมิตรสหายเก่าเราแล้วคุณผู้ชม โอ้โห เอเลี่ยนขึ้นมา โอเค เราต้องใช้ประโยชน์จากเอเลี่ยนให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นพวกพันธมิตรกับทหารรับจ้างเหมือนกัน แล้วมันก็ไม่ได้เป็นพวกเราด้วย มันออกมาทางนี้แสดงว่าเราต้องไปทางนี้แล้ว อุ้ยอุ้ยเกาะแตก มีเอเลี่ยนแล้วครับผม อ้าว เราตกเฉย กำแท้หนอ อุ้ย เอเลี่ยนมา โอเคครับผม นายเดินตกทำไมเนี่ย ทางขึ้นอยู่ไหนวะ โอ้เอเลี่ยนมาอีก โอเค ทางขึ้นอยู่นี่ใช่ไหม อ่า เรียบร้อย โอเค โทษทีเพื่อน เราเดินตกเฉย นี่เห็นไหม เอ ไอ มันเป็นอมตะครับผม มันยิงเท่าไหร่มันก็ลุกขึ้นมาได้ ยิ่งกว่าคนเหล็กอีก ไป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  เราต้องหนีออกจากยานแล้วเพื่อน นี่แน่ ตอนนี้เราบู๊กับสามฝ่ายนะ มีทั้งเอเลี่ยน มีทั้งทหารรับจ้าง นั่นไง เอเลี่ยนมาแล้วตัวหนึ่ง โอเคตาย เพื่อนเก็บสวยมาก โอเคให้เพื่อนลุยไปเลย
Did not enjoy that.
อุ๊ย นี่แน่ ยิงหัวสมองบึ้มไปซะ รู้สึกว่าเอเลี่ยนมันจะเอาเราคนเดียวเลยเนี่ย เพื่อนอยู่ใกล้ๆมันยังจะวิ่งมาหาเราอะคิดดูแล้วกัน โอเคเก็บ อุ๊ย มาแล้วมาแล้ว นี่แน่ ออกมา ออกมา ออกมาทำไม โอเค เคลียร์เพื่อน ทางเคลียร์ ไปได้
Heard the automatic seal blow. Winner, run a bypass!
โอเคเราต้องทำการบายพาสเหรอ
Roger that!
โอเค เกาะเต็ม เลือดเต็ม ไว้ใจได้ โอเค ทำการบายพาส ปิ๊บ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 ตุ้ม โอ้โห เสียงโคตรระทึกเลย โอเค เพื่อนนำทางไหม ให้เพื่อนนำทางดีกว่า ไปเลย เบลล่า อือหือ อือหือ ยิงอะไรวะเพื่อน มองไม่เห็นเลย โอ้ เสียงอย่างนี้ เอเลี่ยน จัดจัด โอเค โอ้ย ดีเว้ย เราเปลี่ยนเป็น shotgun แล้วดีแฮะ นี่ไหนยิง ยิง โอ้โห เกาะเกือบหมด shotgun นี่ต้องทำการไอ้นี่ด้วยแฮะ ทำการยิงเรื่อยๆไม่ได้ ต้องรอ โอเคไป ลงท่อเหรอ จัดไปเลย ตึบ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  อย่างที่บอกนะภาคนี้คนมืดอะมองไม่เห็นตัวปืนเลย มองเอเลี่ยนยาก มองทางก็ยาก โอเค เรามามุดท่อ โอ้โห เสียงมาอีกแล้ว
I'm not sure how long we can keep the P M Cs out of our ship.
โอเค ฉันไม่ชัวร์ นะ
Once those
ว่าเรา จะต่อ ผมไม่ชัวร์นะว่าผมจะต่อต้านในพวกทหารนี้ได้เท่าไหร่แต่ถ้า
Moving as fast as we can, sir.
พวกนายไม่ถึงจุดหมายจะทิ้ง พวกนายไว้ที่นี่ โอ้โห เวรกรรมแล้ว ผู้กองพุทธกัน เอ้ย กัปตันพุทธเราใจร้ายเหลือเกิน ใจเย็นๆนะกัปตันพุทธ เรากำลังไปที่เร็วที่สุดนะ โอเค อุ๊ย มีของให้เก็บด้วย ขอเก็บของก่อนนะครับ มันแห่มาอีกแล้ว เอเลี่ยน มีมาไหมเนี่ย ไม่มาตลบหลังนะ ไปได้
Do you hear that?
ได้ยินเสียงนั่นไหม โอ้โห ได้ยินดิ ได้ยินดิ ชัดเจนแจ่มแจ้ง เอเลี่ยนอีกแล้วเหรอ ไปฆ่ามันกัน มันอยู่ไหน ไม่น่าจะไว้ใจเส้นทางนี้สักเท่าไหร่ อุ๊ย อุ๊ย
Drop it.
นั่นไง
Ready, dude.
โอเคครับผม นี่แน่ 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 เอ้า เราตก ตกอีกแล้วเหรอ โอ้โห ตกปุ๊บเจอเอเลี่ยนปั๊บ โอ้โห มาแล้ว มาบาน มาบาน มาสองตัว มาสองตัวไปได้ บึ้ม เริ่มบึ้มและยานเริ่มเสียหาย โอ้ย เกาะ เกาะ เกาะจำเป็นที่สุด ผมขอเก็บเกาะก่อน โอเค ไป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  โอ้โห รู้สึกว่าน่าจะทำสมจริงเลยนะเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะเอนไปข้างซ้าย ข้างขวาข้างซ้าย เป้าปืนเราก็จะแรง
Oh my God.
โอ้ my god
We can't react to this right now. If we don't get back to the cargo bay, we're stuck here.
เราต้องไป ที่คาโก้เหรอ
I just can't believe it.
โอ้โห ดูยานของเราสิ ไม่อยากจะเชื่อเลย
That ain't our ship anymore.
เบลล่านั่นมัน มันไม่ใช่ยานของเราอีกต่อไปแล้ว โอเค มันพังไปแล้วแหละเพื่อน โอ้โห ต้อนรับอย่างนี้เลยเหรอ เอเลี่ยน ปลอดภัยเพื่อนมา มันมีตัวเดียว เรามาสามคนเราชนะ อุ๊ย อุ๊ย เราเห็นนะจ๊ะ โอ้โห เยอะเว้ย โอ้โห บาน บานตะไทย โอ้โห รังของเอเลี่ยน มันเป็นรังของเอเลี่ยนไปแล้ว ตรงนู้นอีกสองตัวเพื่อน <laughs> มาตัวเดียวสามคนเรายังเฟี้ยวได้ เก็บไป เก็บไป เดินเก็บของมาละทีนี้ ไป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  โอ้โห บึ้มหนักแล้วเพื่อน เราต้องรีบไปแล้วแหละ
We're bleeding Atmo! Everybody move!
โอเค
Get to the airlock! Raider six five, we're coming in!
เราต้องไปที่ airlock Raider เรามาถึงแล้ว โอเคผมเราก็มาถึงที่คลังเก็บของกันนะ ตอนนี้อะดรีนาลีนเราก็หลั่งแล้วนะครับผม แหมทีมไรเดอร์ ไม่มีสักคน โอเคมีลิฟต์มา ขึ้นลิฟต์กันเลยเพื่อน ดู เอ ไอ มันทำดิ มันเดินอะไรของมันวะนั่นน่ะ เล็งเลยครับผม เล็งเลย มีอะไรไหม ไม่มีเพื่อนปลอดภัย ไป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 
Get your asses in here so we can evac.
อ๋อ
Uh, negative, actual. We can't remote open the cargo doors.
ปฏิเสธนะครับผม
I think the ship is buckling on top of them.
เราไม่ สามารถเปิดประตูได้นะ ต้องไปหาทางอื่น
The doors have an override.
โอเค
Winter, you will need to arm the emergency releases on the cargo bay door.
วินเท อร์ใช่ เราต้องไป หาทางอื่น อีกแล้วเหรอ นี่ไง มาแล้ว เราไม่สามารถเปิดประตูได้นะผม เราต้องไปเปิดประตูให้ เออ ผู้หมวดลิสส่งยานเข้ามารับเราเหรอ รู้สึกว่าข้างบนจะมีภารกิจใช่ไหม แล้วเราจะขึ้นไปยังไงวะ โอเค ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ มา รู้สึกว่าเราจะโดนไอ้กลุ่ม พี เอ็ม ซี ยิงอีก ไป อุ๊ย โอ้โห เกาะแตก ไปแล้วจ้า โอเค ไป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  เราต้องไปเปิดประตูให้ครับผม ใจเย็นๆ โอ้โห มันขึ้นมาอีกเหรอ มาเก็บเกาะก่อน เอ้า แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะโอเคครับผม มันยิงเราอย่างเดียวเลยหรือไงวะ เราอยู่ข้างบนนะเว้ย ยิงคนอื่นบ้างดิ ยิงถึง เอาเนี่ย ดูเกาะแตกแล้ว มันยิงมาจากไหนวะ โอเค พังพัง
There's no route to the other charge!
Get on the crane and make one, Winter!
อุ้ย อุ้ยอุ้ยจะไปทางไหนวะเนี่ย โอเค เพื่อนเรามาแล้ว นี่แน่ อย่ามานะไอ้หนู นี่แน่ โอเค เบลล่ามา อ๋อ เราต้องรอเพื่อนแฮะ โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตายแล้วเพื่อน ไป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  ไปทางไหนเพื่อน โอ โอเนล เราจะตามนายไปนี่แหละ เองมาถูกทางไหมเนี่ยโอเนล อ๋อ นี่ไง เปิดทางมันเปิดให้เองครับผม หลังจากที่ล็อกเอาไว้ ไปเก็บเลือด มาเราต้องเปิดประตู ให้ทีมของลิสเข้ามาได้นะผม เอ้ย เรา เรากดได้ไหมเมื่อกี้เนี้ย เออ กดไม่ได้ด้วย โอเค กดได้แล้ว โอ้โห มันมีเยอะเหลือเกิน โอ้ย ตัวใหญ่มา โอเค ตัวใหญ่ตาย ไปทางไหนต่อ โอเค โอ้ ข้างล่างกรอบเพียบเลย รู้สึกว่ามันออกมาเรื่อยๆอะเนี่ย ดูดิ ไปทางไหนต่อครับ โอเค เราต้องไปเก็บเกาะก่อน เดี๋ยวเราตาย โอ้ ฝั่งนู้นก็มา ไม่รู้ไม่สนแหละ ไปแล้วจ้า เอาไม่ใช่ อุ้ยเกาะแตก โอเค เกาะยังอยู่ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย โอเค นั่นปฐมพยาบาล กล่องพยาบาล สุดที่รักของผม เอ้า ปิดทำไม โอเค ปิดไป อีกทางหนึ่งก็ต้องปิด อุ้ย เกาะมีหายเองด้วยเว้ย เอ้ย อีกทางหนึ่งปิดไม่ได้ แล้วมันให้เราไปทางไหนวะเนี่ย ทางไหนทางนู้นเหรอ อ๋อ ยังเหลือข้างบนอีกทางหนึ่งครับผม โอเค แสดงว่าเรามาผิดทางคุณผู้ชม ขออภัย คือเราเล่นแบบสดๆนะ บางทีเราก็จะหลงหลงทางหน่อย ไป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  โอเค โอเนียลอยู่ตรงนี้ เบลล่าอยู่ในห้อง เราบู๊คนเดียวอีกแล้วเหรอ ก็ได้มา เราต้องไปเปิดให้ผู้หมวดลีเข้ามา จึ๊บ กด ตึ๊ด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  โอเค ผู้หมวดลิศจงเข้ามาได้สักทีเถอะ มีให้กดอะไรซ้ำซากอีกไหมเนี่ย กดแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ้อ ต้องกดสองทาง โอ้ my god เก็บกระสุนก่อน กระสุนจะหมดแล้ว เรียบร้อย
I've armed all the releases!
โอ้โห มาอีกกองชุดหนึ่งเหรอเนี่ย โอ้โห คราวนี้มีเอเลี่ยนด้วย โอเคครับผมมา เรียบร้อย
Engines are hot. We're in the pipe. Five by fuck!
เราต้องไปแล้วเพื่อน ไม่งั้นเราตายแน่ cutscene เล็กๆน้อยๆก็เอาไปแล้วจ้า เราหนีจากยานเรียบร้อยครับผม
Get us out of here! Will everyone shut the hell up?
ไปกันเลย ไปกันเลย ไปแล้วไม่อยู่แล้วโว้ย โอเค รู้สึกว่าเส้นทางของเรานี่มีอุปสรรคเหลือเกิน มาแล้วเราโดนซิมงเท่งไปนิดหน่อย ชนกับอะไรก็ไม่รู้ มา เราไปลงที่ดาวอะไรก็ไม่รู้
This is Raider six five. Lost engine two and I'm in a wash.
นี่คือไรเดอร์หกห้านะผมเราต้องการที่ลงจอด
Sounding a mayday. Raider six five going down.
โอเค เมเด
Repeat,
เม เด
Raider six five going down.
นี่ไงล่ะที่ลงจอด ตึมโอเคครับผม คุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วผมกับ part ที่สี่หรือ part ที่สาม part ที่สามโอเค น่าจะเป็น part ที่สามแหละ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอ้โห ค่าได้ หกสิบหก part นี้เราตายไหม เราไม่น่าจะตาย โอเค